สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
และหลังจากไล่ๆดูคลิป
อือหือ
ก็ไปเจอคลิปของทาง LIPS GARÇON ซึ่งเป็นคลิปของพี่มิวกับน้องกราฟซึ่ง
ค่ะ ซึ่ง
เราลืมไปได้เราพลาดไปได้ไง
คือเราเข้าใจว่าเราอะดูแล้ว
เราทำแล้ว
เออใช
พอไปดูแบบ
่
ยังไม่ได้ดูนี่ว่า
เออ
ก็เลยเป็นคลิปนะคะ สัมภาษณ์ของทาง LIPS GARÇON ค่ะ ไปดูเลยค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับผมมิวสุภสิทธิ์ครับ
อืม
สวัสดีครับผมกัฟคณาวุฒิครับ
มาในเซ็ตเขียวนะ
เออ
One sentence
คำว่าอะไรครับ
ผมว่าขอบคุณครับ
อุ้ย
เรายังไม่ดูจริงๆอ่ะเนอะ
ก่อนนะโอ้ย โอ้
แย่ง
ย
ดีใจมากๆที่แบบวันนั้นกลับมา cast
ดู
แล้วก็ทำให้เราได้มาเจอกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาก็โหปีกว่าแล้ว
ทำไมน้องหน้ามันขนาดนั้นวะ
ก็ถ้าเดือนมกราก็เป็น2 ปีพอดีดีใจที่ได้เจอกัน
เพิ่งถ่ายแบบเหรอมั้ง โกลโกล
เช่นกันครับ
เออ
มีความโกล
ไม่ค่อยได้พูดคำว่ารัก
ทำไม แหม นานๆทีนะ
ก็ ถึงจะไม่ค่อยได้พูดบ่อยคำนี้เหมือนกับว่าเราก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนโรแมนติกก็ถือโอกาสตรงนี้เลยละกันบอกว่ารักนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เพลงของพี่ปั๊บโปเตโต้ครับ
ชื่อว่า
ขอบคุณที่รักกันแล้วกัน
นี่เดี๋ยวลองให้ฟังหน่อย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา
ทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา
ถาโถมเข้ามาใส
เธอโถมเข้ามาใส่
่
นี่เพลงที่เหมาะกับกัฟนะครับ
แมลงหวี่เหรอครับ
เพลง Photograph ครับ
โอ้ย
So you can keep me inside a pocket of your ripped jeans holding me closer to your eyes
อืม
ช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ผมคิดว่าเราสองคนเนี่ยมีรูปที่อยู่ด้วยกันเยอะก็อย่าลืมหยิบมาดูนะครับ
เลื่อนเปิดครั้งลูกก็เจอละ
เต็มไปหมดเลย
โอ้ย
น่ารักเวอร์
หวานแม่
อืม
หวานแบบหวา
โอ
นปานน้ำผึ้งเดือนห้าหยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า
้
<laughs> ร่วงมา
ร่วงมาจากฟ้าหรือไร
<laughs>
หวานจริงพูดหวานจริงหวานจัง
หวานจริงหวาน หวา
อืม
นจะไม่รู้จะหวานยังไง
เออ
เฮ้ย เรื่องหวานคู่นี้นี่แบบ
น่ารัก อืม
สุดสุดใจมากสุดติ่งกระดิ่งแมวกิ้วๆเลยอะ <laughs> แบบแต่แบบมาสั้นเนอะอย่างแบบพยายามหาคลิปแต่แบบ มาดูให้หายคิดถึงกันนะคะ ก่อนแบบ
ค่ะ
ไม่ได้ค่อยได้เจอไปเจอตัวเป็นๆ
ใช
<laughs> ไม่ได้ไปเจอตามงานอีเวน่ต์ต่างๆเนาะ
อืม
หวังว่าทุกอย่างจะดีๆเร็วสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นจะได้มาเจอกันสักทีเนาะเราก็อยากเจอเนาะแบบถึงเห็นไกลๆก็อยากเจอนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นคลิปน่ารักๆของพี่มิวกับน้องกลัฟนะคะวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย